มีนักเรียนไปท่วง
เฮ้ย เสร็จไหมวันเนี้ยเสร็จไหม เอ้หัวเราะหัวเราะ
การรับปาก การรับปากเดี๋ยวมันเสียคำบอก
โบถามว่าเสร็จไหมไม่ได้ให้หัวเราะ
ไม่รู้
โอ้เนอะ
ไม่รู้
อันนี้กี่วันแล้วนี่แค่ปะผูแค่นี้นี่
อะไรอ่ะ
เอ๊ะ
วันนี้วันที่สองครึ่ง
วันที่สองครึ่งเออให้อภัยอีกครึ่งหนึ่ง
วันที่สองครึ่ง
<laughs> โอ้ยช่างสิง
อ๋อนี่ก็
ช่างสิง ฮะ
แม่นครับ
อืม
คุ้มตอกออกกับหัวหน้าเราครึ่งมือพุ่น
อ๋อนี่นี่ก็หนีบหนีบเอาเอามา
ครับ
อันนี้ตรงนี้บอก
นี่
แล้วก็ตัดให้มันเป็นโค้งบ่
ครับแม่นก็ตัดให้เป็น
ใช่ไหม
ก็เสร็จแล้ว
อ่าเอองั้นก็เอาเวลาอีกสองชั่วโมงไปให้มันเสร็จ อืม
นี่มันฝาก
อืม
แก่แล้วเรา
โอ้ยช่างสิงห์นี่ปะผุปะผุสามสองวันครึ่ง
ทุกวัน
อืมนี่ เดี๋ยวจะได้ไปเป่าเคาะไอ้นั่นให้มันเป็นโค้งๆ ตูดมันนะ เอ้ย ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย
เพาะเล็กครับ
นี่โอ้ตรงเหลือเกินถาม คำตอบสุดท้ายเคาะเหล็ก
ครับผม
โอ้ อะ เออ อันนี้ใครสอนนี่
ไหน
ใครสอนให้เคาะแบบนี้
ผมนี่แหละ
ความคิดเอง
ครับ
ความคิดเองคิดเองทำเอง
ครับ
นักเลงพอ
ครับ
เออเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเหลา เออรู้จักเหลาน้อยไปซะเลย <laughs> เออ
มามา
โอ้เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว อืมคนอื่นทำไม่เป็นนี่นี่ทำเป็นคนเดียวเนี่ยเหลานี่ธรรมดาซะที่ไหน
โอ้แต่ก็ได้
อืม
น่ะนั่นน่ะ
ไม่เต็มเคาะเลยครับ เหลาเคาะเลยเหลาเคาะเลย
เคาะไล่เลยเนาะ
เออเคาะไล่เลย เออ
มังไล่
แล้ว อืม เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละ เออนะ เออ โอ้ยช่างสิงห์ยังเคาะไม่เป็นเลยช่างเหลายังเคาะเป็นโค้งได้ โอ้ยช่างสิงห์มาดูดิ